เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคณะรัฐมนตรีในการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกสาม เนี่ยนะครับได้มีมติอนุมัติ ร่างแก้ไขกฎหมายในเรื่องของการปรับเกณฑ์ เด็กเนี่ยไม่ต้องรับโทษจากเดิมเนี่ยอายุ สิบ ปีเป็น สิบสอง ปีนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารหรืออยากจะเรียนรู้กับเราวันนี้คุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวันนะครับเพียงท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับสำหรับในเรื่องนี้เนี่ยนะครับคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติร่างแก้ไขกฎหมายอาญาโดยปรับเกณฑ์เด็กเนี่ยไม่ต้องรับโทษจากเดิมอายุ สิบ ปีเป็น สิบสอง ปีแต่ว่าให้เข้าสู่กระบวนการคุ้มครองสวัสดิภาพเพื่อให้ฟื้นฟูเด็กกลับไปสู่สังคมเช่นเดิมนะในสาระสำคัญเนี่ยนะครับเป็นการแก้ไขเกณฑ์อายุของเด็กที่ไม่ต้องรับโทษทางอาญาปัจจุบันกำหนดไว้ที่ สิบ ปีจะแก้เป็นไม่เกิน สิบสอง ปีและเกณฑ์อายุของเด็กที่ใช้มาตรการอื่นแทนการรับโทษทางอาญาซึ่งปัจจุบันเนี่ยกำหนดไว้ที่ สิบ ปีแต่ไม่เกิน สิบห้า ปีจะแก้เป็น สิบสอง ปีแต่ไม่เกิน สิบห้า ปีซึ่งหลักเกณฑ์อายุนี้เนี่ยนะครับก็จะสอดคล้องกับสิทธิของเด็กอีกทั้งยังสอดคล้องกับเหตุผลทางการแพทย์นะครับที่ระบุว่าเด็กอายุ สิบสอง ปีเนี่ย ไม่มีความแตกต่างจากเด็กอายุ สิบ ปีซึ่งยังอ่อนด้อยทางความคิดและไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีอีกทั้งเนี่ยยังเป็นอายุที่ใกล้กับกลุ่มเสี่ยงที่จะกระทำความผิดซึ่งไม่สมควรที่จะให้เข้าสู่กระบวนการดำเนินคดีแต่ควรให้เข้าสู่กระบวนการคุ้มครองสวัสดิภาพเพื่อให้ฟื้นฟูเด็กเนี่ยกลับไปสู่สังคมอีกทั้งยังเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการเรียนรู้การกระทำความผิด จนนำไปสู่การกระทำความผิดซ้ำได้นะครับจึงควรแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาในส่วนนี้ ซึ่งการกำหนดเกณฑ์อายุของเด็กที่ไม่ต้องรับโทษทางอาญาเป็น สิบสอง ปีเนี่ยนะครับจะทำให้เด็กที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมลดลงโดยจะใช้มาตรการอื่นมาทดแทนเพื่อให้เด็กเป็นคนดีกลับคืนสู่สังคมนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กันต่อไปนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติในหลักการแล้วนะครับในเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญานะครับซึ่งเป็นสาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขเกณฑ์อายุของเด็กที่ไม่ต้องรับโทษทางอาญาปัจจุบันกำหนดไว้ที่ สิบ ปีจะแก้เป็นไม่เกิน สิบสอง ปีนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ